จากผู้กำกับคนเล็กหมัดเทวดา
วันนี้ พวกเราชาวเงือกจะส่งเจ้าพวกมนุษย์โลกมาก ไปลงนรกให้ได้ฆ่ามันแผนของเราคือส่งเงือกสาวแสนสวย ไปยั่วยวนมันจนนั่นมันบ้ากามเธอไปอ่อยมันอาจถูกมันจูบได้เธอเคยจูบหรือยัง
ยัง
มันเป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องซ้อมจูบกับเธอ
เอางั้นเหรอ
เอางี้แหละ จากนั้นเราก็จะฆ่ามัน โอ้ เห็นป่ะเรื่องง่ายๆไม่ยากเลย
น้ำลายฟูมปากแล้วพี่หมึก
โดนลูกดอกอาบยาพิษน้ำลายไม่ฟูปากก็บ้าแล้ว
ฉันเจอเหตุการณ์มาแล้วทุกรูปแบบตลาดหุ้นพังวิกฤตต้มยำกุ้งไวรัสซิกาโรคซาร์ระบาดฉันผ่านมาหมดแล้วแล้วจะบอกให้ฉันไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆหรอก เธอเป็นผู้หญิงที่สวยแบบวัวตายควายสลบ ไม่เคยพบในสามโลกสวยปังเวอร์ไม่เคยเจอที่ไหนในโลก ไปเที่ยวกันไหมจ้า
แผนนางเงือกสวยใสพิฆาตใจ
ฉลาดสุดๆฉันสงสัยว่าเธอต้องการอะไรจากฉันกันแน่ถ้าเธอไม่ตอบแล้วก็ต้องเจอนี่
อยู่แล้ว
โอ้โห อุจจาระเล็ด
พูดปั๊บจูบปุ๊บไม่รวยทำไม่ได้หรอกเงือกสาวปังปัง
ฉันไม่ได้ชอบเขา
เธอกล้าสบตาฉัน แล้วพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหมล่ะ
หมุนตัวตลอดจะสบตายังไง
ฉันไม่ได้หมุนใครเปิดพัดลมวะ
ทุบสถิติสุดปังในประเทศจีนเงือกสาวสองปังเอ้ยปังปังฮ่ามหาสมุทรกระเพื่อม 12 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์